สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ กับรายการ ZAAB TODAY ค่ะ เจอกันสดๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ วันนี้เป็นคิวของพี่ก๊อฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับผมอ้าวสงกรานต์แล้วเนาะวัน ความจริงบางบางพื้นที่เขาก็เล่นแล้วนี่ตั้งแต่วันนี้ป่ะ
บางพื้นที่เริ่มแล้วอย่างชลบุรีตอนนี้ในเมืองก่อนเข้าเขตบางแสนก็เริ่มกันละ
อ่า
แล้วก็จะไหลยาวไปจนสุดนู่นสัตหีบกันเออยาวกันไปถึง
เออ
สิบเก้า ยี่สิบนู่นเลย คุณแต่งชุดลายดอกแล้วก็ใส่พวงมาลัยอย่างนี้คุณเหมือนกำนันเหมือนกันนะคะ คุณเหมือนผู้ใหญ่บ้านเหมือนกำนันเหมือนกันนะคะ คุณก๊อฟ
คุณมีเรื่องอะไรร้องเรียนไหมล่ะ
ดิฉันไม่มี
เหรอ
ดิฉันอยากได้บัตรกำนันไปเดินห้าง
อืมคนละกำนัน
เฉยๆอ๋อโถอยากให้ผ่อนคลายก่อนคุณผู้ชมค่ะเพราะวันนี้เริ่มต้นข่าวแรกเนี่ยก็ค่อนข้างจะหดหู่อยู่นะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ
ครับ
เขาเรียกยังมีความหวังอะเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีแหละนะฮะนะฮะก็จากเหตุการณ์นะครับปฏิบัติการการเก็บกู้ซากตึกสตง
อืม ค่ะ
แล้วก็การช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะฮะณถึงวันนี้เนี่ยก็วันที่เอ่อสิบสี่ละสิบสี่วันผ่านมานะครับล่าสุดเมื่อเช้านี้มีสัญญาณที่ดีนะฮะระหว่างที่กู้ภัยกำลังทำงานอยู่นะครับเขาได้ยินเสียงคุณผู้ชมครับเหมือนเป็นเสียงสัญญาณเปิดโทรศัพท์มือถือ
น่าจะอ่าใช่สิบสี่แล้วค่ะ อืม
เออซึ่งเขาบอกว่ามาเป็นโทรศัพท์ประเภท Android
ค่ะ
เสียงมันจะคุ้นๆเขาเดินผ่านเขาก็ สะดุดแล้วก็ตั้งใจฟังเอ๊ะ มันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
อืม
นะฮะจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการไปแจ้งหน่วยนะครับว่าได้ยินเสียงแบบเนี้ยมาช่วยกันดูหน่อยนะครับก็เลยมีการตะโกนลงไปฮะณจุดที่ได้ยินเสียงหลังจากตะโกนลงไปแล้วเนี่ยครับไม่มีเสียงตอบรับนะ
ค่ะ อืม
ตอนแรกเลยเนี่ยนะฮะไม่มีเสียงตอบรับสักพักหนึ่งฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยลองใช้วิธีว่า เอ่อถ้าหากว่าคุณได้ยินเสียงเราเพราะว่ามันผ่านมาสิบสี่วันแล้วเนาะ
ค่ะ
แรงอาจจะไม่มี
ใช่
ถ้าคุณได้ยินเสียงเรา ลอง ปิดไฟหน่อย คือคาดการณ์ว่าที่มองเห็นลงไปเนี่ยมันเหมือนเป็นไฟ จากมือถือ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าถ้าได้ยินลองปิดไฟหน่อย ปรากฏว่าไอ้ไฟที่เห็นที่มองลงไปเนี่ยฮะ มันดับครับ
อุ้ย
ก็เลยเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะก็เลยเช็คครับบอกว่าถ้าได้ยิน เปิดไฟหน่อย ปรากฏไฟเปิด
ค่ะ
ก็บอกแบบนี้ฮะเปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อยปรากฏว่าการตอบรับเป็นไปได้ด้วยดี
อืม
ก็เลยมีการคาดหวังว่าน่าจะพบผู้รอดชีวิต
ค่ะ
ที่อยู่ใต้ซากอาคารสตง การตรวจค้นเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนที่เขาตรวจเช็คกันอยู่เขามีการนำเอาเป็นกล้องเขาเรียกว่ากล้องงูเนาะมันจะเป็นเหมือนสายฮะยาวๆเข้าไปส่องถึงได้เห็นไอ้ไฟเปิดไฟปิดอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะหลังจากนั้นแหละก็เลยมีการนำเอาเหมือนเป็นเรดาร์นะฮะของยูซ่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นกล้องเรดาร์ฮะไปตรวจอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่าพบ เป็นเหมือนร่างคน
อืม
พบนะฮะสองร่างด้วยกันนะฮะ รายแรกเนี่ยพบว่าอยู่ลึกประมาณหนึ่งเมตร รายที่สองฮะอยู่ลึกประมาณสามเมตร ก็มีการมีความหวังอะเอานะคือทุกคนก็หวังนะฮะว่าจะพบผู้รอดชีวิตนะครับก็เลยมีการปฏิบัติการโดยการที่ขอให้เครื่องจักรกลทุกอย่าง หยุดปฏิบัติหน้าที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้เลยคุณผู้ชมครับนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็มีการพยายามนะครับที่จะขุดลงไป ผู้ที่ค้นพบนะฮะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิเพชรเกษม
ค่ะ
ก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ จะสามารถช่วย ผู้ที่ยังรอดชีวิตออกมาจากใต้ซากอาคารตึกสตงได้
ค่ะ อย่างที่บอกว่า
หนึ่งเมตรกับสามเมตร
เราก็มีความหวังอยู่ตลอดนะ
ใช่
ซึ่งมันอาจจะเลยจุดที่ความช่วยเหลือเนี่ยเขาจะบอกว่า
ใช่
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยคือช่วงนาทีทองนาทีสำคัญที่สุดที่จะมีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่
อืม
แต่หลังจากนั้นเขาเรียกว่าความอึดร่างกายของแต่ละคนน่ะ ไม่เหมือนกันนะพี่ก๊อฟนะ
เราก็ต้องยอมรับครับว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกที่
อืม ใช่ค่ะ
เคสแบบเนี้ย แบบว่าติดอยู่ใต้ซากเนี่ยหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้มันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องค่ะ ต้องรออย่างมีความหวังนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมหลายคนที่ไม่ได้เห็นสภาพตึก ในความเป็นจริงอะ
อืม
สามสิบชั้น หลายคนมองจากข่าวช่วงแรกจะรู้สึกว่ามันเป็นเนินปูนอะแต่จริงๆหลังๆก็จะเห็นแล้วพอคนไปยืนอยู่รถทำงานอยู่
อืม
คนเท่านี้รถเท่านี้ แต่กองมันสูงไปเท่านี้น่ะ
ก็ตอนที่เกิดเหตุ
สามสิบชั้นน่ะคุณผู้ชม
แรกๆเนี่ยเออเขาบอกประมาณตึกสิบชั้นน่ะ
อืม
ประมาณนี้ตอนที่เกิดเหตุแรกๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เออนะครับอ้าว
นะ
บริเวณนี้ก็เป็นโซน บี นะขอให้สำเร็จเถอะขอให้ช่วยออกมาได้
ขอให้ช่วยได้เนาะอืม
นะครับสรุปสักหน่อยนึงนะฮะ
ค่ะ
ก็ผู้เสียชีวิตนะฮะมีทั้งสิ้นนะครับณปัจจุบันนี้มียี่สิบสามราย ผู้ที่รับบาดเจ็บนะครับเก้ารายแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามเจ็ดสิบเอ็ดรายรวมยอดจำนวนผู้ประสบเหตุครับหนึ่งร้อยสามรายฮะ
ค่ะ ก็ยังมีผู้ติดอยู่ด้านในนะคะ มีโอกาสได้สัมภาษณ์ทีมที่กู้ชีพกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนก็บอกทำไมไม่เอารถใหญ่ๆไปดึงด้านบนขึ้นเลยล่ะ
ครับ
จะได้แบบว่าช่วยเหลือได้ทันการ
อืม
จะบอกว่ามันเหมือนในหนังอะคุณผู้ชมเขาเล่าให้ฟังถ้าเกิดว่ามีคนติดอยู่ด้านใน
อืม
แล้วมันมีอะไรค้ำอยู่ และด้านบนที่มันอยู่ตรงหน้าเขาอะมันเป็นก้อนหินใหญ่ๆ
อืม
ความรู้สึกคนที่ติดอยู่ในนั้นที่ยังรอดคงจะมีความรู้สึกว่าอย่าเพิ่งไปขยับอะไรด้านบนนะคุณผู้ชมนึกออกมาเหมือนดูหนังอะเพราะถ้าขยับปุ๊บไอ้ที่มันค้ำอยู่มันอาจจะแบบปึ๊บ
อ่ะเออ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  มันจะร่วง
ถูกต้อง
เออมันจะร่วง
ดังนั้นการช่วยเหลือจึงต้องเป็นไปด้วยความแบบโอ้โหสุดยอดของความระมัดระวังเลยนะคุณผู้ชม
บางจุดถึงได้เห็นไงครับเขาต้องใช้มืออ่ะ
อืม ใช่
หลายๆคนบอกไปใช้มือทำไมมันช้าโอ้โหมันเซนซิทีฟมันละเอียดอ่อน
เหล็กเส้นกับปูนหรือว่าโครงสร้างทั้งหลายมันเชื่อมกันหมดพี่ก๊อฟพอมันล้มมันก็พันกันอยู่
ครับ
ถ้าเกิดไปรื้อผิดทางผิดที่มันก็อาจจะแบบดึงไปด้วยกันทั้งหมดได้
อืม
ใจเย็นๆเนาะคุณผู้ชมเนาะ ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยส่งใจก็ยังดี
เนาะ
นะจ๊ะ
เอานะอย่างน้อยมีข่าวดีมาเช้าวันนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อืม
เอามาพูดถึงสภาพอากาศกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เข้าช่วงหน้าร้อนแต่ฝนตกหนักเลยเกินบ้านพี่ก๊อฟฝนตกไหม
อืม ก็ตก
นะพื้นที่หลายๆที่ในกรุงเทพก็เจอฝนกระหน่ำเลยวันนี้ก่อนออกเดินทางมาที่นี่ก็ตกหนักอยู่
ครับ
นะคะอากาศร้อนฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยสุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องของนาทีชีวิตเหมือนกันค่ะพี่ตำรวจทำงานอยู่ภายในโรงพักจังหวัดยโสธรค่ะอยู่ดีๆก็ยืนชักเกร็งแล้วก็ล้มลงไปเลยเป็นภาพที่น่าตกใจมากๆเพื่อนๆเข้าช่วยเหลือไปดูคลิปกันค่ะ
โอ้
เอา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 อย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิทยุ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  วิทยุวิทยุ
นี่เขาช่วยเป็นนะเนี่ยจับนอนตะแคง
อืม
พี่ตำรวจ เนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลยนะคะตอนแรกคนที่ดูเขาบอกว่าช่วงหัวแรกที่เอียงเอียงไปก่อนจะล้มชักเกร็งนะนึกว่าแผ่นดินไหวอีกรอบนึง
ครับ เออ เออ อ๋อ
เพราะว่าเห็นว่ามีอาการเซเนี่ยตอนนี้เซไปตอนแรกนึกว่าเอ๊ะแผ่นดินไหวเหรอแต่คนอื่นนิ่งนะแต่
นี่นะนี่นะ
ล้มลงไปค่ะมีการชักเกร็งนะคะ ก็คือพี่ตำรวจนายนี้ค่ะกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บนโรงพักจังหวัดยโสธรค่ะก็มีอาการวูบกระทันหันนะคะเพื่อนๆก็เข้าไปช่วยกำส่งพยาบาลไหวพริบดีนะ
ครับ
วิทยุวิทยุเรียกรถ
เออ
กู้ชีพกู้ภัยนะคะก่อนนำส่งโรงพยาบาลค่ะและเท่าที่เห็นนะมีการเบลอภาพไว้แต่ยังพอเห็นนะการช่วยเหลือเบื้องต้นเห็นไหมจับนอนตะแคงข้างเขาถึงบอกว่าให้ทุกคนมีสติเวลาเจอเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เวลามีอาการชักหรือว่าหมดสติเนี่ยหรือว่ากัดลิ้นตัวเองเป็นลมบ้าหมูอะไรเงี้ย
ครับ อืม ฮะ
ขั้นแรกเอานอนตะแคงก่อน
อ๋อ
อ่า นะนอนตะแคงไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะซึ่งอาการล่าสุดเนี่ยนะคะของร้อยตำรวจโททวีอายุห้าสิบหกปีนะคะปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ของโรงพักตอนนี้ปลอดภัยแล้วคุณผู้ชมแต่แพทย์ก็ยังไม่ปล่อยกลับนะก็คือให้นอนพักดูอาการต่อก่อนค่ะส่วนสาเหตุคืออะไรพี่ตำรวจท่านนี้อายุห้าสิบหกแล้วมีโรคประจำตัวด้วยค่ะก็คือความดันต้องกินยาอยู่เป็นประจำเลยประกอบกับวันที่เกิดเรื่องที่เห็นเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวตลอดวันนะคะก็อาจจะบวกกับเรื่องของงานความเครียดส่วนตัวด้วยแพทย์วินิจฉัยแบบนั้นนะคะจึงทำให้เกิดอาการวูบได้จริงๆเคยแอบสงสัยนะ
ครับ อ๋อ อืม
ชุดบ้านเราอะไม่ว่าจะเป็นพี่ๆตำรวจหรือรปภอะ
ครับ
ผ้าหนาเนาะ
หนา
แล้วไม่ค่อยระบาย
และคับ
ใช่ โอ้แอบสงสัยเหมือนกันไหมเข้าใจว่ามันคือเป็นกฎระเบียบแล้วด้วยความเรียบร้อยคุณผู้ชมแต่เราแอบนึกว่าเวลาวิ่งเวลาจับผู้ร้ายเวลาปฏิบัติหน้าที่ ถนัดเหรอ
จริง
เนอะ
จริงๆเรื่องนี้เคยมีการพูดคุยกันในวงกว้างนะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะมัน ควรจะมีการปรับหรือไม่
อืม
อย่างไรเพราะว่าคือมันอย่างที่ชมพู่บอกมาเป๊ะเลยทั้งหนา
ค่ะ อืม
ทั้งแน่นตัว
ใช่
เออเวลาจะว่งจะวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
เกิดเหตุอะเนาะ
เออ หรือต้องเป็นผ้ายืดกว่านี้อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดผ้า
คือ เออเปลี่ยนผ้าที่มันยืดแล้วแบบว่าระบายความร้อนได้ดีกว่านี้แล้วก็ออกแบบออกแบบใหม่แต่มันก็ต้องโอ้โหทั่วประเทศแล้วเนาะพี่เนาะก็เข้าใจนะเรื่องงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยคือล่าสุดเคยเห็นไหมที่มีการประท้วงของแอร์โฮสเตส
อืม ฮะ ครับ
ที่พูดถึงเรื่องเครื่องแบบเขาก็มาอธิบายเหมือนกันว่าเราฝึกซ้อมในเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องช่วยเหลือผู้โดยสารหรือเนี่ยพี่ๆตำรวจหรือพี่ๆรปภเนี่ยทำไมต้องให้ใส่ส้นสูงอยู่ทำไมเครื่องแบบถึงไม่เอื้ออำนวยต่อการที่ถึงเวลานาทีชีวิตช่วยเหลือได้แบบทันท่วงทีอันนี้ฝากไปคิดเนาะเราก็แอบสงสารมาสักพักแล้วตอนนี้เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแล้วเหรอดีขึ้นไหม
อืมอืม เออฮะ อืม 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 เหรอ ดีขึ้นเนาะ
บางขึ้นยืดขึ้นเหรอ
เปลี่ยนนานยังเนี่ยผ้า เหรอทำไมมันยังดูคับอยู่เลยอะทีมงาน
แสดงว่า แสดงว่าตาเรา อ๋อผ้าเขาอาจจะยืดแต่ดูแน่นใช่ไหมตาเรามองยังดูเหมือนหนาเนาะอาจจะเป็นผ้าแบบใหม่แล้วก็ได้เอาขอบคุณที่เปลี่ยนแล้วนะคะ
อ๋อ ใช่ อ่าอ่าอ่าโอเค
เป็นห่วงเป็นห่วง
จริงๆ
จ้ะ
ทักด้วยความเป็นห่วง
ใช่ค่ะ
นะอ่ะอ่ะต่อไปฮะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงคนนี้จะทำอย่างไร
เกิดอะไรขึ้นพี่ก๊อฟ
ทำงานเสร็จ
จ้ะ
ก็จะกลับมาที่ห้องพัก
ค่ะ
เออพอจะเข้าห้องพักเฮ้ย ทำไมไฟเปิดอยู่
โอ้
เอ๊ะตอนออกไปก็ปิดไฟนี่นา แล้วก็บอกแฟนไว้แล้วว่าทุกครั้งที่ออกจากห้องต้องปิดไฟ
ค่ะ
ก็เป็นอันรู้กันว่าต้องปิดไฟ
อืม
แต่วันนี้กลับมาที่ห้องพักเฮ้ยไฟเปิดอยู่มองเข้าไปในห้องเฮ้ย ใครเดินอยู่ เอ๊ะแฟนเราหรือเปล่า
วันนี้กลับเร็ว
เอ๊ะ
หรือยังไง
แต่เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแฟนนี่
อ้าว
แฟนอยู่ที่ทำงาน
อ้าว
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ชมภาพฮะ
อันนี้ห้องฉันนะ คุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใครคะ อ๋อทำไมได้มานอนอยู่ห้องฉันอ่ะ ห้องมิว ใครชื่อมิว อ๋อ คุณเป็นใคร ใครชื่อมิวเขาไม่มีนะ อ๋อ คุณเป็นใครทำไมมานอนอยู่ห้องฉันน่ะ แล้วเขาแล้วเข้ามาได้ยังไง ฮะ
คุณผู้ชมครับเจอแบบนี้ตกใจไหมครับ
ตกใจมากค่ะ
ใครก็ไม่รู้มาอยู่ในห้องของเรา
อืม
ถามว่าเข้ามาในห้องทำไมเขาตอบว่ามาหามิว
มิวไหน
มิวไหน
เออ
มิวเป็นใครไม่รู้จักเจ้าของห้องไม่เคยได้ยินนะแล้วเนี่ยเดินวนไปก็วนมาพูดจาเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
เจ้าของห้องเล่าว่าแบบนี้ฮะบอกว่าห้องนี้เอาจริงนะมันเป็นหอพักที่มันเป็นหอปิด
ค่ะ
เออเพราะนั้นคนนอกจะเข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเออแล้วคนคนนี้เข้าไปในห้องได้ยังไง
อืม นั่นน่ะสิคะ
ชมพู่สงสัยไหม
สงสัย
ในคอมเมนต์ก็สงสัยกัน
ใช่ค่ะ
เธอเล่าว่าแบบนี้ครับคือเธอกับแฟนของเธอเนี่ยทำงานกันคนละเวลาเผอิญน่ะนะวันนั้นเนี่ยลืมกุญแจห้องลืมเอาออกมาเธอก็เลยบอกแฟนเธอว่าเอากุญแจใส่ไว้ในรองเท้านะ
อืม อืม เป็นสัญลักษณ์รู้กัน
อ่า อ่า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 ใครกลับมาก่อนก็หยิบตรงนี้แล้วก็เข้าห้องไป
ค่ะ
เธอก็เลยเดาเอาว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่อยู่ในห้องเนี่ยฮะน่าจะแอบซุ่มดู
อืม
แล้วก็เลยเห็นว่าแฟนเธอเอากุญแจไปใส่ไว้ในรองเท้า
อืม
จากนั้นก็เลยมาหยิบแล้วก็ไขเข้าไปในห้อง
ค่ะ
เออแต่ในคอมเมนต์เขาสงสัยกันนะเอ๊ะมันต้องซุ่มดูขนาดไหนนะเนี่ย
ถึงจะเห็นนะเนาะ
แล้วมันก็ดูหลอนขนาดนี้เออรู้เรื่องได้ยังไงเออนะฮะแต่สุดท้ายก็เข้าไปจริงๆอ่ะเข้าไปแล้วนะฮะเธอก็ต้องไปแจ้งความละครับก็เอาตัวไปส่งตำรวจนะฮะโดนไปหลายข้อหาเลยนะครับแล้วก็มีการคัดค้านการประกันตัวด้วย
ค่ะ
โอ้โหน่ากลัว
น่ากลัวสิ ถ้าเกิดว่ามีอาวุธหรือว่าถ้าเขาเข้าไปแล้วไม่ได้แค่เข้าไปนอนละอันนี้คือเข้าไปแบบงงๆแล้วเข้าไปนอนนะหรือเข้าของ
นั่นเลย
ปล้นมีอาวุธแล้วถ้าเกิดไม่ทันสังเกตอะอยู่ดีก็เดินเปิดเข้าเราเราเราเป็นผู้หญิงอะเข้าไปในห้องแล้วอะ
จริง จริง
ห้องสี่เหลี่ยมมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
น่ากลัวมากๆเลยอ่ะ
เขาดูเขาดูหลอนๆไหมเขาดูไม่ปกติใช่ไหม
เขาดู คือคือเธอบอกว่าอาจจะเธอบอกอาจจะนะไม่รู้ว่าเสพยาหรือเปล่า
อืม
อะไรประมาณนี้เพราะว่าการพูดคุยมันมันไม่ค่อยรู้เรื่อง
แปลกๆอะก็ต้องมี
เออมันแปลกๆอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
มีทรงมีทรง
เออนี่แหละนะฮะ
อืม
อุ้ยน่ากลัวอ่ะเตือนภัยไว้แล้วกันเนาะ
อันนี้เตือนหนึ่งเรื่องเลยนะเรื่องกุญแจเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนมันอาจจะแบบอะดูว่าปลอดภัยอะกระถางต้นไม้เอ่ยกล่องไปรษณีย์เอ่ยเข้าใจไหมเป็นอันว่ารู้กันนะกับคนในบ้าน
อืมอืม ใช่ ใช่
แต่ณตอนนี้นะอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าเลย
ใช่
หรือว่าเปลี่ยนเป็นระบบแบบเดี๋ยวนี้ระบบเขาเรียกว่า door lock ก็ไม่แพงแล้วนะ
อ่าอ่า digital door lock
ที่เป็นใส่ รหัส เอออ่านลายมือหรือรหัสอะไรเงี้ยก็จะ safe ขึ้นหน่อย
อ่าถ้าอยากได้นะฮะติดต่อมานะครับที่
อืม
ไลน์ แอดของช่อง
เฮ้ยเราไม่ได้ขายค่ะแค่แนะนำ
อ๋อเลยแหม แหมนึกว่ารายการเรารับจ็อบซะแล้ว
เออ หรืออะไรก็ได้ที่มันให้ดู safety หน่อยอะเนาะทุกคนค่ะ
ใช่ใช่ระวังอะระวังแล้วกัน
ใช่ค่ะอีกหนึ่งเรื่องก็ต้องระวังนะเขาเรียกว่าคู่ผัวเมียเนี่ยลิ้นกับฟันทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืมอืม
ทะเลาะกันไหม
ไม่ของผมน้อยมากไม่เหมือนบ้านคุณ
ทำไมคุณโยนมาบ้านดิฉันเร็วจังเลยดิฉันก็มีบ้าง
<laughs> เร็วไปเหรอ
แต่การทะเลาะกันเนี่ยบางทีมันก็ต้องอยู่ในการเคลียร์การใจเย็นเพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
อืม คุณรู้อะไรไหมเขาบอกว่าคู่คู่สามีภรรยา
อะไรคะ อืม
ทะเลาะกันเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ถือว่าปลอดภัย
จริง
มันได้เรียนรู้กันได้ปรับปรุง
แสดงว่ายังใส่ใจกันอยู่ด้วย
แต่คู่ที่ไม่ทะเลาะกันเลยหรือทะเลาะกันน้อยมาก
อืม
เขาบอกน่ากลัวกว่า
ก็พี่ไม่ค่อยทะเลาะกันไง
วันหนึ่งมันจะพีคอะอะไรเนี่ย <laughs> เออเขาบอกวันหนึ่งเนี่ยเวลาทะเลาะกันมันจะแบบรุนแรง
<laughs> พี่เข้าใจกัน ที่เขาบอกว่าระเบิดตูมเดียวแล้วแยกย้ายเลยนั่นแหละอันตรายเหมือนกันคู่นี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเขาน่าจะทะเลาะกันมาแต่ว่าผู้หญิงพยายามจะขับรถหนี
นั่นแหละ เออ ครับ อืม
หนีจากพื้นที่ที่ทะเลาะกัน
ฮะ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 
แต่ว่าผู้ชายไม่ยอมให้ไป
รักมากไง
น่าจะอารมณ์ร้อนกระโดดเกาะรถ
โอ้โห
มีคนเห็นเหตุการณ์จึงเป็นภาพนี้เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
เนี่ย
เขานั่งชมวิวหรือเปล่า ทำไมท่าพี่ก็ดูชิลจังเลย
เออทำไมท่าดูชิว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าที่ก่อน
ถ้าป่ารับรู้อะไรไม่ได้อะไรก็จะกล่าว เลิก
ค่อยคุยครับค่อยๆคุยกันเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าที่ก่อน
ถ้าป่ารับรู้อะไรไม่ได้อะไรก็จะกล่าว เลิก
คือเป็นการง้อภรรยาที่ดูชิลมากนะไขว่ห้างด้วยใช่ไหม
อืม คือปกติเวลาเกาะหน้ารถเวลาเห็นไหมเวลาเขาตามกันไม่ว่าผู้หญิงตามหรือผู้ชายตามจะต้องนอนคว่ำ
อ่าอ่า อ่าใช่สิ
แล้วหาอะไรยึดเกาะไว้ไม่ว่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝนหรือว่าขอบกระโปรงรถอะไรก็แล้วแต่เพื่อกันตกแต่อันเนี้ยเหมือนอยู่พัทยา
อ่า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  เหมือนซ้อมเล่นสงกรานต์
เออแต่มัน
สาดมาสิสาดมาสิ
แต่อันตรายนะ
ใช่อะสิ
เพราะอะไรรู้ป่ะก่อนที่จะเห็นภาพเนี้ยคนที่เขาถ่ายคลิปไว้ได้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ขับสายไปมาเหมือนจะสะบัดให้หลุดอยู่นะ
โอ้ เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอออ้าวนี่ค่ะมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งนะคะโพสต์คลิปในกลุ่มข่าวสารคนไทรน้อยนนทบุรี วี สอง พร้อมระบุข้อความว่าอันตรายมากนะครับก็เป็นคลิปอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเกาะฝากระโปรงรถไม่ได้เกาะสินั่งเขาเรียกว่านั่งว่ะนั่งชิวบนฝากระโปรงรถขณะรถวิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ในเกมอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนโพสต์คลิปค่ะเขาบอกว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อวันที่ เก้า เมษายนเขากำลังขับรถออกมาเหมือนกันขี่รถออกมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อพอจะกลับเข้าหมู่บ้านก็เห็นผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อใส่กางเกงขาสั้นนั่งอยู่ฝากระโปรงรถเก๋ง
ครับ โอ้
ผู้หญิงขับสายไปมานี่ไง
ฮะฮะฮะ
ขับสายไปมาก่อนที่จะเลี้ยวออกจากหมู่บ้านตอนแรกเห็นในหมู่บ้าน
ครับ
ในหมู่บ้านอะขับสายไปมาเหมือนจะให้หลุดนะนะ
เออ
แล้วก็มาทางถนนใหญ่มุ่งหน้าสภ.ไทรน้อยก็เลยขับตามแล้วก็ถ่ายคลิปคาดว่าน่าจะทะเลาะกันมาแหละ
ครับ
ก็เลยระหว่างทางกำลังจะโทรแจ้งตำรวจแต่รถเก๋งคันนี้เขาขับไปฝั่งสภ.ไทรน้อยพอดีและฝั่งนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผ่านมาผู้ชายคนนี้เลยบอกช่วยหน่อยพี่ช่วยเข้าระงับเหตุหน่อยก็เลยเข้าระงับเหตุแล้วก็คุมตัวไปที่สภ.ไทรน้อย ซึ่งระยะทางเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะที่ขับออกจากหมู่บ้านมา
โอ้
เขาพยายามตะโกนเรียกว่าพี่จอดจอดก่อนเคลียร์กันดีๆคุยกันก่อน
ฮะ เออเออ
รถคันนี้ไม่จอด
โอ้
เออไม่ยอมจอดนะคะแล้วก็ความเร็วอยู่ในประมาณระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็รู้สึกว่าถ้าคือถ้าโมโหมากกว่านี้ขับเร็วกว่านี้หรืออะไรอาจจะเกิดอันตรายได้
เดี๋ยวหล่นไง
ใช่พอระงับเหตุเสร็จปั๊บก็ไปสอบสวนนะคะทราบว่าชายที่อยู่บนฝากระโปรงรถเนี่ยชื่อว่านายเทวินอันนี้เป็นนามสมมุตินะ
ครับ
อืมเอ่อและผู้หญิงที่ขับรถคือนางเออันนี้ก็นามสมมุติเช่นเดียวกันนะคะทั้งคู่เนี่ยพักอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอำเภอไทรน้อยนี่แหละอยู่กินกันมานางเอฝ่ายหญิงเนี่ยมีลูกติดมาสองคน
อืม
ก่อนเกิดเหตุมีปากเสียงกันเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยไปดุ ลูกของฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงก็เลยไม่พอใจขับ
อ๋อ เป็นลูกติดใช่ไหมเออ
เป็นลูกติดมาสองคนฝ่ายหญิงไม่พอใจก็เลยขับรถเอาลูกขึ้นรถ
น้อยใจ
น้อยใจอะแหละหรือว่าไม่พอใจอะไรก็จะขับพาลูกหนีไปผู้ชายคนนี้ก็กระโดดมานั่งบนฝากระโปรงรถ
อ่ะอ่ะ อืม ครับ
เออแล้วก็เกาะเอาไว้นี่แหละเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เชิญเข้าไปพูดคุยที่สภ.ไทรน้อยก็ให้คุยกันผัวเมียเนาะเวลาเคลียร์
อืมอืมอืม
คุยกันดีๆเอายังไงนายเทวินเนี่ยก็เลยให้คำมั่นว่าหลังจากนี้จะไม่ใช้อารมณ์หรือก็ทำรุนแรงต่อภรรยาและลูกติดอีกแล้วก็ลงชื่อมีการลงชื่อไว้เป็นหลักฐานด้วยนะก่อนที่ทั้งสามคนเคลียร์กันแล้วก็ขึ้นรถคันเดียวกันกลับบ้าน
ครับ ก่อนขึ้นรถเขามีการหอมแก้มโชว์ด้วยนะ
จริงปะ
จริงๆ
โอ้ไม่มีภาพนั้น
เออ
โอ้ดีใจด้วยนะคะ
เออ
คือ ลิ้นกับฟันนะทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติแต่อยู่ที่ว่าถ้าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะพี่ก๊อฟอย่างอย่างคู่หนูจะคิดอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
เราไม่ได้อยากไปหาใครใหม่ไม่ได้อยากนับนับศูนย์ใหม่กับใครแต่อยากมีบั้นปลายชีวิตด้วยกันแต่ระหว่างทางต้องเคลียร์กันเรื่อยๆหนูก็เป็นคู่ที่ทะเลาะกันบ่อยนะแต่ทะเลาะกันแล้วดีขึ้นทะเลาะกันแล้วดีเหมือนมันแก้ไปทีละเปลาะแล้วคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ อืมอืม ครับ
ถ้าไม่ได้เคลียร์เลยไม่ทะเลาะเลยนะอย่างที่บอกระเบิดเวลา
ใช่
ตูมเดียวแยกเลย
เออ
อืม
อ่ะสุดท้ายก็กลับไปรักกันยินดีด้วย
ความรักดีที่สุดนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
อืม
ผมพาไปที่จังหวัดนครราชสีมาหนุ่มคนหนึ่งนะฮะเขาออกไปจับอึ่งอ่าง
ค่ะ
นะก็กะว่าจะจับมาทำเป็นอาหาร
จ้ะ
นะเอามาทานแล้วถ้าหากว่าได้เยอะจริงๆก็แบ่งไปขายเอ
อ่าเป็นรายได้กันไป
อ เออแบ่งไปขายอย่างเงี้ยนะหนุ่มคนนี้อายุยี่สิบเก้าปี
เออ ค่ะ
นะฮะจับเป็นประจำ
อืม
ฝนตกปุ๊บออกไปจับปั๊บเออแต่ครั้งนี้ เฮ้ยอึ่งอ่างที่จับมาได้ มันแปลกไปหนึ่งตัว
เฮ้ยเอาแล้วโรยแป้งแล้ว <laughs> คนไทยคนไทยเวลาเจออะไรแบบนี้ต้องโรยแป้งไว้ก่อน
เออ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 อึ่งอ่างปกติมันจะเป็นสียังไงชมพู่
อึ่งอ่างสีทึมๆมะ
น้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างงี้ไหม
น้ำตาลน้ำตาลถ้ากบสีเขียวใช่ไหมอะถ้าอึ่งอ่างมันจะแบบน้ำตาลน้ำตาล
เออ เออ อันนี้มันเป็นสีแบบเนื้อเนื้อนวลนวลนะเออแล้วมันมีเหมือนเป็น เม็ด ของช็อกโกแลตชิพ
ฮะ
แปะอยู่ตุ๊ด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 
เม็ดช็อกโกแลตชิพก็คือเม็ดช็อกโกแลตที่มันกลมๆที่แปะตามไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออถ้ามองด้วยสายตานะมันเป็นแบบนั้นนะนะเฮ้ยแปลกจังเลย
อ่ะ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 
ก็เลยแบบหยิบขึ้นมา จะเอาไปทำอาหาร
อ่ะ
ลูกมาเห็น ไม่ได้พ่อนี่คือสัตว์เลี้ยงของหนู
ลูกแยกเหรอด้วยความน่ารักก็เหรออยากเห็นเลยอะ
ครับผม เออ เอาไปชมหน่อยฮะน้องเป็นยังไงบ้าง นี่เป็นไงชมพู่
อ๋อเออมันไม่เหมือนตัวอื่น
อ่ะเหมือนไหมล่ะ
มัน
นะ นะฮะเหมือนช็อกโกแลตชิพไหม
มันเหมือนช็อกโกแลตชิพจริงด้วย
เออนะฮะนี่นะ ที่บ้านเขาตั้งชื่อว่าอึ่งช็อกโกชิป
ชื่อน่ารักเชียว อึ่งช็อกโกชิป
เออนี่รอดได้เพราะความแปลกเอาจริงๆนะ
อืมไม่งั้นกลายเป็นอึ่งชโยไปแล้ว
เออ เออนี่พี่ที่เขาไปจับมานะฮะ เขาบอกว่าเขาอยู่ที่บ้านเลขที่สองสองสี่ บ้านลำเพียก นะฮะ จังหวัดนครราชสีมาก็ออกมาจับอย่างนี้เป็นประจำนะ
ค่ะ
ฝนตกเมื่อไหร่ก็ออกมาจับอึ่งอ่ะเนาะส่วนหนึ่งก็เอาไปกินส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะฮะครั้งนี้ฮะจับมาได้เจ็ดถึงแปดกิโลกรัม
โอ้โห คนชอบกินก็กินจริงๆนะ
ใช่ใช่นะฮะ
อร่อยอร่อยเมนูแซ่บ
เออระหว่างที่กำลังจะทำอาหารฮะก็คัดหน่อยเนาะคัดไปคัดมาเฮ้ยมาเจอตัวนี้อุ้ย
ค่ะ
แปลกจังเลยอะเอาไปโชว์คนในบ้านหน่อย
อืม
โชว์ปั๊บ ลูกสิลูกบอกอุ้ยพ่อน่ารักจังเลยอะมันแปลกอะ
อืม
หนูขอเลี้ยงแล้วกันนะพ่อ
รอดตายซะเลย
รอดตายสุดเลยก็เลยเก็บไว้เลี้ยงเนี่ยฮะรอดได้เพราะมีช็อกโกชิป
อืม
อยู่ที่ตัว
เนาะ
เออแปลกๆเนาะ
จริงๆจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าในศัพท์ของคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาจะบอกว่าจะเป็นเหมือนคนเนี่ยเวลาเป็นผิวเผือก
เออเออเออประมาณนั้นแหละ
หรือว่ามีความผิดปกติเขาเรียกเหมือนเป็นโครโมโซมเหรอหรืออะไรสักอย่างที่มันผิดปกติในสัตว์ก็มีเหมือนกัน
อืมอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ทำให้เกิดลักษณะแปลกไป
เออบ้านเลขที่สองสองสี่
อืม นึกว่าจะไม่มีซะละ กำลังมองว่าช็อกโกชิปเขาเรียงเป็นตัวอะไรเลขอะไรไหมไม่
โอ้โห
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลูก
เรา
สิบเอ็ดเอ้ยห้าวัน เขาออกตรงวันไหมสงกรานต์สิบหกตรงวันไหม
สิบหก
ตรงวันเนาะไม่มีเลื่อนไม่มีอะไรนะอ่ะอีกห้าวันเองสองสองสี่
เออ ไม่มี เฮ้ยแต่ละคนนะ
ก็มันใกล้สงกรานต์เราก็อยากมีโชคมีลาภความหวังน่ะเล็กๆน้อยๆไม่ถูกก็ถือว่าได้ลุ้นถูกก็เป็นโชคเป็นลาภไปก็ไปทำบุญใช่
ความหวังอะความหวัง เออ เออ คิดอย่างนั้นแล้วกัน ให้อะดรีนาลีนได้หลั่ง
ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดแหละอ่ะ
เออ
นะและใกล้สงกรานต์เรามีงานดีๆนะเป็นมหาสงกรานต์พาไปเที่ยวกันดีกว่าที่กรุงเทพมหานครเนาะพี่ก๊อฟเนาะ
เอาละฮะมาสาดความสุขกันนะครับกับงานที่ชื่อว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า นะฮะซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ห้า วันเต็มครับเริ่มแล้ววันนี้นะฮะวันที่ สิบเอ็ด เมษายนครับเป็นวันแรกที่บริเวณถนนราชดำเนินและท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ
นี่ฮะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้จัดงานชื่อว่ามหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า สุดยิ่งใหญ่ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน ณ บริเวณถนนราชดำเนินและพื้นที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครกิจกรรมภายในงานมีมากมายฮะลองมาดูไฮไลท์ของงานนี้กันครับ เริ่มนะครับที่กิจกรรมขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์ในวันที่ สิบสอง เมษายน เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นครับ โดยเริ่มต้นที่อนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตยเข้าสู่ถนนราชดำเนินไปสิ้นสุดที่ท้องสนามหลวงแล้วก็มีการแห่ขบวนพาเหรดฮะในวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาประมาณ ห้าโมงครึ่ง โดยแห่รอบท้องสนามหลวงนะครับซึ่งขบวนพาเหรดนะครับจะจอดแสดงบริเวณท้องสนามหลวงในวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนครับโดยขบวนรถพาเหรดนะครับจะมี แปด ขบวนด้วยกันก็คือ ขบวนสายน้ำบันดาลสุข ขบวนสีสันแห่งฤดูกาลขบวนสมบูรณ์พูนแซบ ช้างไทยแสนรู้สัตว์มงคลคู่บ้านคู่เมืองไทย ตามมาด้วยขบวนเชิดชูค่าปลากัดไทย ขบวนมหรสพวิถีลีลาสยาม ขบวนรถตุ๊กตุ๊ก รถแห่หมอลำซิ่งและขบวนสงกรานต์วัยใสครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะดูภาพไปน่าไปมากๆเลยนะคะและยังมีกิจกรรมบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวงค่ะที่เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะคือวันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึง สิบห้า เมษายนตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงนะคะจนถึงห้าทุ่มกันเลยโดยกิจกรรมโซนเวทีใหญ่นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาสี่โมงจนถึงห้าทุ่มนะคะก็จะมีพิธีเปิดงานค่ะณเวทีใหญ่ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในช่วงเวลาสองทุ่มค่ะก็จะมีกิจกรรมการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศนะคะตลอดเลยเวลา ห้า วันด้วยกันค่ะและยังมีการแสดงทางวัฒนธรรมและการแสดงร่วมสมัยค่ะอย่างเช่นการแสดงโขนชุดใหญ่การแสดงของวงออเคสตราการแสดงลีลาจากวงสุนทราภรณ์เป็นต้นการแสดงโดรนแปลอักษรจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ลำตลอดทั้ง ห้า วันค่ะ และยังมีกิจกรรมโซนสงกรานต์อัตลักษณ์ ห้า ภาคนะคะตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงสี่ทุ่มเช่นเดียวกันนะคะได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้แล้วก็ยังมีเวทีเล็กๆนะคะเป็นการแสดงกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยและการแสดงร่วมสมัยอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ยังมีกิจกรรมโซนเสน่ห์ไทยค่ะที่นำเสนอกิจกรรม Five Must Do in Thailand ได้แก่อันแรกเลยนะคะ Must Taste ค่ะการสาธิตและชิมขนมไทย Must Try สาธิตและสอนการต่อยมวยแล้วก็ซ้อมมวยโบราณนวดแผนไทยค่ะสามเลยก็คือ Must Buy นำเสนอกางเกงช้างยาดมไทยค่ะสี่ก็คือ Must See การแสดงมวยโบราณและห้านะคะ Must Seek แต่งตัวถ่ายภาพกับแหล่งท่องเที่ยวค่ะ และยังมีโซนมหรสพงานวัดไทยนะคะก็ประกอบไปด้วยโอ้โหหลายคนชอบแน่เลย
ครับ
กิจกรรมบ้านผีสิง
โอ้ดีดีดี
หนังกลางแปลง
โอ้อยากไป
ชิงช้าสวรรค์ก่อเจดีย์ทรายกิจกรรมส่งน้ำพระและรดน้ำผู้สูงอายุนะคะเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยมีโซนลานเล่นน้ำด้วยแล้วก็การแสดง อี ดี เอ็ม โดยดีเจที่มีชื่อเสียงค่ะ สายกินก็ไม่ต้องพลาดนะคะ เพราะว่ามีโซนจำหน่ายอาหารด้วยนะคะ
ครับ
มีผลิตภัณฑ์และสุดยอดของดีจากทั่วประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย บูธคุณผู้ชม มีกิจกรรมบริหารจัดการขยะจากพลาสติกขวดน้ำดื่มในบริเวณงานด้วยนะคะ โดยการรีไซเคิลและก็ upcycling ค่ะนำกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีค่าและนำกลับมาใช้ได้ใหม่ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีกิจกรรมที่ชื่อว่า Service Design นะครับ คือการทำเว็บแอปพลิเคชันข้อมูลกิจกรรมต่างๆ รวมถึงการจัดรถบริการรับส่งฟรีฮะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานจำนวน สอง เส้นทางด้วยกัน ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงจนถึงห้าทุ่มนะครับ ได้แก่เมเจอร์ปิ่นเกล้า และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามชัยอีกด้วยฮะ งานนี้นะฮะห้ามพลาดนะครับกับงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบห้า สุดยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณถนนราชดำเนิน และพื้นที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่างานนี้ไม่ไปไม่ได้แล
ทำไมทำไมเสียงคุณคึกคักขนาดนี้
้ว
แต่น่าไปจริงๆ เมื่อกี้ถ้าดูภาพตามนะ
เออ
แต่ละวันนะศิลปินเอ่ยดีเจเอ่ย
น่าสนุกออก
น่าไปศิลปินดังๆทั้งนั้นเลยแม่เสียดายแม่ปีนี้เด็กๆกลับบางแสน
จริงๆ อ๋อเหรอ
กลับบ้านชลบุรีกัน แต่ถ้าใครไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกต่างจังหวัดแล้วเป็นวันหยุดนะ อยู่กรุงเทพไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายนนี้ค่ะ
นี่ความจริงนะไม่ต้องขับรถไปหรอกเนาะไปรถไฟฟ้าดีกว่าสะดวกกว่า
เนอะ ไม่ต้องหาที่จอดใช่พี่ก๊อฟ
สถานีสนามชัย
ใช่
เออนะ
สบายกว่ากันเยอะเลยไปกันเยอะๆนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ อืม
ช่วงหน้าใครมีปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่สบาย ช่วงหน้ากลับมาหลับสบายแน่นอน